สบายดีทุกคน ขอบเขตบริเวณแถวนี้เนาะบางคนก็จะเอิ้นว่าสายลมบางคนก็จะเอิ้นว่าบ้านฮัดสดีเนาะจุดแถวบริเวณนี้ส่วนหลายเนาะก็จะแม่นเป็นบริษัทใหญ่ๆก็คือบริษัทสื่อสารนั่นเองก็มีบริษัทอยู่ อ่าที่พาดเนาะลาวโทรคม ดี ที แอล เนาะก็จะแม่นอยู่ในขอบเขตนี้เนาะเขาจะเอิ้นว่าสายลมนั่นเองเนาะตึกอาคารสีเหลืองๆที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นเครือเดียวกันกับของ ลาวโทรคมเนาะเป็นเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในขอบเขตโซนแถวด้านนี้ก็แม่นติดกันกับถนนลานสร้างแหละทุกคนถนนที่ข้าพเจ้ากายมาวังกี้นี่เนาะก็จะแม่นเป็นถนนลานสร้างแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะก็เป็นมื้อที่หลายๆคนเขาเจ้าพักเวียกกันเลยเฮ็ดให้การสัญจร บรรยากาศในตัวเมืองก็ค่อนข้างว่าจะเงียบแน่เนาะจะแตกต่างจากมื้อปกติถ้าว่าเป็นในมื้อปกติวันจันทร์หาวันศุกร์อย่างสี่รถกาค่อนข้างว่าจะหลายแน่ห้างห้านต่างๆเนาะเขาก็จะค่อนข้างว่าจะหลายพอในระดับหนึ่งแต่สำหรับมื้อวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้จะเป็นมื้อที่หลายๆคนพักนั่นเอง อันนี้คือบรรยากาศในอีกมุมมองหนึ่งเนาะของขอบเขตของตัวเมืองนั่นเองนะทุกคนนี่ข้าพเจ้าก็ มาเก็บภาพบรรยากาศในมื้อวันอาทิตย์เนาะให้ทุกท่านได้รับชมน้องกันเป็นหยังจึงเดินทางมามื้อวันอาทิตย์เพราะว่าในมื้อวันอาทิตย์นี่เนาะการสัญจรจังซี่มันก็จะบ่หนาแน่นแล้วก็บ่หลายแน่ถนนมันก็จะโล่งๆออกไปอ่าเฮ็ดให้มันจะได้มุมแล้วก็วิวทิวทัศน์อีกแบบหนึ่งนั่นเองเขาก็จะได้เห็นในลักษณะของตัวเมืองที่แท้จริงเลยเนาะทุกคน ในแถวนี้เนาะก็จะแม่นเป็นตลาดเช้าเนาะฝั่งทางก้ำซ้ายมือก้ำขวามือก็จะแม่นเป็น อ่ารัฐวิสาหกิจไปรษณีย์ลาวนั่นเองเอาขี่ออกไปซื้อพูนเนาะก็จะแม่นเป็นถนน คูเวียงนั่นเองเนาะ สำหรับถนนคูเวียงนี่ก็จะเป็นขอบเขตในในของ ศูนย์การค้าต่างๆสำหรับถนนคูเวียงนี่เอื้นอีกอย่างหนึ่งก็จะแม่นเป็นถนนสายสีเขียวเนาะทุกคนสายสีเขียวในหน้าที่นี่เนาะก็แม่นความว่าทุกคนจะสังเกตเห็นเนาะว่าทางก้ำขวามือนั้นจะมีเป็นต้นไม้ใหญ่ๆที่มาแต่เก่าแต่เดิมแล้วเนาะเอื้นว่าเป็นต้นหำงัวนั่นเองเวลาเขาขับรถกายมาในเส้นทางเส้นนี้จะให้หาความรู้สึกที่แบบว่ามีความสวยงามในอีกมุมหนึ่งเนาะของเส้นทางในตัวเมืองนั่นเองเพราะว่าอีกฝั่งทางกำด้านหนึ่งทางกำซ้ายมือนั่นก็จะแมนเป็นขอบเขตเนาะของศูนย์การค้าต่างๆอยู่ในใจกลางนครหลวงนั่นเองและฝั่งทางกำขวามืออย่างสี่ก็จะแมนเป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดใหญ่เนาะถ้าจากที่ข้าพเจ้าเห็นรูปเก่าเนาะที่เพิ่นได้นำมาแชร์ใน Facebook นั่นเห็นได้ว่า อ่า มันจะมีทางบอนจอดรถที่ทุกคนนี่ทางนั้นเนาะอาจจะเป็นทางเก่านั่นเองเนาะสำหรับอ่าทางด้าน ถัดต่อจากต้นไม้นี้ไปบอนจอดรถใหญ่เห็นเนาะมันจะเป็นทางเก่าอ่าที่เพิ่นใช้ในการสัญจรในตอนตะกี้เนาะ และนี่คือคนบรรยากาศของข้าพเจ้ารู้สึกว่ามันเย็นเนาะแล้วก็รู้สึกได้ว่าอากาศดีในขอบเขตบริเวณนี้เนื่องด้วยว่านั่นแหละมันมีต้นไม้เนาะ การที่ไม่มีต้นไม้ในตามสายทางนี่มันก็จะดีอย่างหนึ่งเนาะเฮ็ดให้บรรยากาศในตัวเมืองเสมันเย็นแล้วก็เฮ็ดให้มันมีความรู้สึกสวยงามตามอีกแบบหนึ่งในขอบเขตของตัวเมืองบ่มีแต่เฉพาะถนนเส้นนี้เส้นเดียวเนาะที่มีเป็นต้นไม้ใหญ่แบบนี้ก็ยังมีอีกอยู่ถนนเส้นหนึ่งก็คือจะแม่นติดกันกับ อ่าวัดศรีสะเกษหอคำหงหมอมโหสถนั่นเองเนาะอ่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเช่นกันเด้อว่ามันเป็นแนวใดเนาะมันจะมีฤดูของอ่าใบไม้หล่นเนาะแล้วก็ฤดูของใบไม้เปลี่ยนสีทุกคน ตัวนี้ฮะนะเวลาฮอดฤดูนั้นมามันจะให้ความสวยงามในอีกแบบหนึ่งเนาะมันจะเป็นใบสีเหลืองๆเนาะแล้วก็หล่นแล้วก็เกิดเป็นใบสีเขียวอ่อนขึ้นมาใหม่อันนั้นก็จะเป็นสร้างลักษณะอีกแบบหนึ่ง ถนนเส้นนี้เนาะเอิ้นว่าเป็นถนนคูเวียงนั่นเอง ขอบเขตแถวบ้านนี้ก็จะมีบ้านสีเมืองอ่าแล้วฟังทางกั้มซ้ายมือทางเขาวงเวียนนะก็จะออกไปใส่ดงปลาลานหรือว่าไปใส่สวนสามสิงหาเนาะขาเขาเลี้ยวขาเขาเลี้ยวเขาอัน วงเวียนในจุดนี้เนาะ ข้าพเจ้าจะออกไปซื้อนะเพื่อจะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศสิ่งที่ข้าพเจ้าเรียกมาถ่ายในมือพักแบบนี้ก็ย้อนว่าถนนมันจะโล่งเนาะและให้เราได้เห็นวิวทัศน์อีกแบบหนึ่งเพราะว่าถ้ามามื้อวันจันทร์หาวันศุกร์นี่เนาะเป็นมื้อที่เข้าเวียกเนาะโมงอะไรก็ตามเนาะบ่ว่าเช้าสวยแรงจังซี่รถค่อนข้างว่าจะติดกันแล้วจะบ่สะดวกปานใดเนาะในการเก็บภาพบรรยากาศเก็บวิวประมาณนี้อ่าแถวนี้เนาะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เนาะขอบเขตแถวนี้ก็จะมีห้างขายเครื่องทั่วไปเนาะห้างเป็นเป็นช็อปนั่นเองเนาะ อ่าขายเครื่องแฟชั่น แล้วก็จะมีห้างอ่าจืนไก่ขายอ่าจืนจืนไก่ชื่อดังเนาะ สินใจคูเวียงนั่นเอง โอ้ใกล้จะฮอดวันฮาโลวีนแล้วเห็นเพิ่นได้นำเอาชุดมาขาย ก่อนที่จะฮอดวันฮาโลวีนก็จะ บุญออกพรรษาของบ้านเฮานี่ก่อนเนาะเป็นวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเด้ออยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพิ่นก็จะมีประเพณี อ่าบางวัดเนาะในตัวเมืองก็จะมีการไหลเรือไฟ ไหลเรือไฟบกเนาะอ่าแล้วก็ใต้ที่อ่าใต้เทียนใต้โคมตามประดับประดาในวัดต่างๆนั่นเองแล้วในมื้อวันที่สามสิบเนาะก็จะมีบุญใหญ่ไหลอ่าบุญใหญ่ช่วงเฮือทาวัดจันทน์นั่นเองเนาะเป็นบุญใหญ่ของนครหลวงเวียงจันทน์ส่วน อีกหลายๆแขวงเนาะเพิ่นก็จะมีการจัดกิจกรรมเช่นกันโดยเฉพาะกิจกรรมที่ว่าเด่นและได้รับความนิยมกำลังเป็นหน้าจับตาของหลายคนก็คืออยู่ที่การไหลเรือไฟใหญ่อยู่ที่นครหลวงพระบางนั่นเองก็กงกันกับวันที่สามสิบเช่นกันเพิ่นก็จะมีการจัดกิจกรรมอันนั้นขึ้นเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็ขอประชาสัมพันธ์ถ้าว่าท่านใดบ่มีอ่าสะดวกที่จะเดินทางไปเนาะฝากทุกคนติดตามในช่องของข้าพเจ้าเนาะเพราะว่าจะเดินทางไปเก็บภาพบรรยากาศเหล่านั้นให้ทุกท่านได้รับชมกันในปี สองพันยี่สิบสาม การไหลเรือไฟใหญ่เนาะอยู่ที่นครหลวงพระบางนั่นเองอันนี้เนาะขอบเขตแถวนี้ฝากทางกำด้านนี้เนาะเขาก็จะออกไปใส่ สะพังมึกก็ได้เช่นกันเนาะและเส้นทางเส้นนี้ก็จะไปจอดใส่กันกับถนนท่าเดือนั่นเองถนนท่าเดือเป็นถนนเนาะที่เขาจะออกไปใส่ขวามิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งเวียงจันทน์หนองคายนั่นเองฝั่งทางก้ำขวามือนี่ก็จะแมนเป็นบ้านบึงขยองเนาะทุกคน นี่ เขตแถวนี้อันนี้เขาก็จะออกไปใส่ ของหมอห้อยสามเนาะอ่าแยกเมื่อกี้นี่อันนี้ อากาศเย็นทุกคนถนนเส้นนี้นะ ข้าพเจ้าว่าอากาศเย็นหลายเนาะมาในจุดนี้ ข้าพเจ้าก็มักมาขับรถอยู่ในจุดนี้ได้ แท้จริงแล้วอ่ะบอนที่เวียกของข้าพเจ้าจะอยู่อีกเส้นทางเส้นหนึ่งแต่ว่ามักขี่ไก่มาเส้นทางเส้นนี้เพราะว่ามันจะให้เราความรู้สึกอีกแบบหนึ่งในตัวเมืองเนาะ จะให้ความรู้สึก ที่ว่าเย็นเพราะว่ามันมีต้นไม้ค่อนข้างว่าจะหลายเนาะ แล้วแถวนี้จะมีเป็นกกซ้ำสาใหญ่นี่ ทางโค้งนิดหน่อยหนึ่ง ว่าโดยรวมแล้วในขอบเขตของนครหลวงจังสี่จุดที่เป็นใจกลางตัวเมืองแท้ๆเนาะคนก็บ่ได้อยู่ไกลเนาะก็บ่ได้อยู่ถึงขั้นว่าห่างกันหลายดอกเนาะก็อ้อมๆแอมๆแถวๆนี่แหละเนาะออกไปในระยะนึงก็จะเจอหอมนั่นซอยนี่อยู่แล้วเนาะ ถ้าว่าผู้ใด อ่ามักย่างจังซี่อาจจะย่างจากแคมป์ของมาตลาดเช้าย่างจากตลาดเช้าเนาะกลับไปสีหอมจังซี่มันก็บ่ได้ไกลกันเนาะ ก็เอาอ้อมแอมแถวๆนี้คนนี่เขาเจ้าก็ออกมาฮอดแล้ว ถนนท่าเรือนี่เนาะแล้วก็แป๊บเดียวทุกคนนี่ขับรถมาฮอดจุดนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าถนนอีกเส้นหนึ่งเนาะที่ข้าพเจ้าว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆหลายๆหั่นเนาะก็คืออยู่ ติดกันกับ วัดศรีสะเกษเนาะหอคำนั่นเองอ่าฝากทางก้ำขวามือเนาะก็ยังเป็นบ้านบึงขยองอยู่เนาะทุกคน ถนนเส้นเส้นนี้ก็จะแม่นจะเข้าใน แต่ไปตลาดเช้าเนาะออกไปใส่ตลาดเช้าถนนลานสร้างบ่อย่างสิก็จะแม่นนำใช้เส้นทางเส้นนี้ ถ้าจะออกไปใส่ถนนอ่าท่าเรือเนาะออกไปเมืองหาดทรายฟองบ่ก็แม่นถนนเส้นนี้ใส่กันเนาะ เวลาที่เดินทางมาตั้งแต่ทางขวามิตรภาพเนาะที่จะเข้ามาในตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะเพิ่นก็จะนำใช้ถนนเส้นนี้แหละทุกคนที่จะนำพาทุกท่าน เข้าในตัวเมืองแล้วก็เป็นถนนเส้นที่อ่ารถประจำทางเนาะเพิ่นจะแล่นกับแม่นำใช้ถนนเส้นนี้เส้นกันนะทุกคนนี่ แถวนี้จะแม่นเป็นบ้านบึงขยองเนาะเป็นบรรยากาศในของมื้อวันเสาร์นั่นเองนะในขอบเขต ใจกลางนครหลวง อีกบ่พอเท่าไหร่มื้อเลยเนาะหากว่าว่าอ่าบุญออกพรรษานี่ก็ได้มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองกันแล้ว เพราะว่าเพิ่นจะเริ่มมีกิจกรรมเฮ็ดงานตลาดนัดเนาะอยู่แคมป์ของก็จะเริ่มตั้งแต่ที่เช้าป่ายเพื่อขึ้นเมืองเพราะว่ามื้อวานนี้เนาะอ่าเห็นอ้ายอ่าผู้หนึงเนาะช่อง YouTube อ่าบ้านนอกเข้าเมืองเนาะเพิ่นก็ไปเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่จะมีงานเริ่มขึ้นก็เห็นได้ว่าเพิ่นได้นำเอาเป็นประตูโค้งจำลองเนาะ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่งานเทศกาลบุญออกพรรษาบุญช่วงเฮือท่าวัดจันทร์ปีสองพันยี่สิบสามมาทิศใจแล้วนะเส้นทางในแคมป์ของนั่น ในปัจจุบันนี้เนาะการเล่นหรือการเที่ยวมันก็มีหลายพื้นที่หลายขอบเขตแล้วเนาะมันบ่คือแต่เก่าที่จะแบบว่าเป็นจุดสุ่มจุดเดียวอ่าบางครั้งบางคราวเขาก็อาจจะไปหลายๆพื้นที่ก็ได้เนาะบ่จำเป็นต้องมาอ่ารวมตัวกันอยู่ในขอบเขต อันนี้เนี่ยจะเป็นสี่แยกไฟแดงเนาะถ้าว่าเขาเลี้ยวทางก้ำขวามือก็จะแม่นออกไปใส่คูเวียงนั่นเอง ถ้าก้ำซ้ายมือออกไปใส่ถนนแคมป์ของเนาะทุกคน สำหรับเส้นทางเส้นนี้ก็จะเป็นทางล่องเนาะทุกคน จะเป็นขาเข้านั่นเอง แต่ ในขอบเขตบริเวณนี้ก็จะแม่นเป็นทางด้านหลังของหอคำนั่นเองเป็นเฮือนฮับแขกเนาะเส้นทางแคมป์ของฝั่งทางก้ามาซ้ายมือนั่นก็จะแม่นเป็นพื้นที่ของสวนสาธารณะที่ข้าพเจ้าว่าเป็นสวนสาธารณะที่ว่าใหญ่ที่สุดก็คือสวนสาธารณะแคมป์ของนั่นเองเนาะอันนี้เพิ่นก็จะมีการเตรียมงานนั่นเองเนาะเพราะว่าในหลายๆจุดเขาก็จะเห็นได้ว่า เพิ่นมีการเตรียมงานเพื่อจะเข้ากันกับงานบุญช่วงเฮือที่จะมาถึงนี่มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสองเลยเนาะการประดับประดาการอ่าเฮ็ดตลาดนัดในบางจุดบางพื้นที่บางขอบเขตเนาะของสถานที่ดังกล่าวนี่ก็เริ่มแล้วให้เราเห็นในหูเนาะก็จะมีเพิ่นนำเต้น มากลางละ ผู้สว่าปีนี้เพิ่นก็จะจัดใหญ่กว่าปีผ่านมาเนาะเพราะเนื่องด้วยว่า อ่าเหตุการณ์ต่างๆเนาะมันก็ผ่านพ้นไปแล้วเพราะว่าในปีสองปีขึ้นหลังนั้นจะแม่นเป็นเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนาะเลยเฮ็ดให้การจัดงานก็ บ่สะดวกเนาะก็เลยปีนี้กลับมาอีกหนึ่งครั้งเนาะ รู้สึกว่าจะ คักกว่าปีกายนี่ปีกายนี่ก็จัดง่ายขึ้นกันเนาะแต่ก็บ่ปานใดสำหรับในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เห็นในตอนนั้นเนาะแต่ปีนี้รู้สึกได้ว่าคน น่าจะมาหลายเนาะมาเที่ยวหลายๆกิจกรรมที่เพิ่นจะสร้างขึ้นเนาะ เพราะว่านี้เพิ่นก็จะนำเป็นบูธต่างๆเนาะมาลงมาใส่เรียบร้อยแล้ว การสร้าง ขบวนการโอ้วันนี้เนาะ เจียมบุตรแล้ว บุตรขายเครื่องของบริษัทต่างๆที่จะมาลงงานค้านั่นเอง จะมาลงมาสำรวจมาเบิ่งพื้นที่ต่างๆแถวนี้ก็จะเต็มเลยเนาะระยะทางกับบ่ว่าน้อยๆเลยนะทุกท่านเนาะพวกคือคือที่จุดที่ข้าพเจ้าเริ่มมาทุกคนก็นับตั้งแต่ทางด้านหลังของหอคำจนไปฮอดพี่แหละพี่เนาะประตูทางเข้าเพิ่นก็ติดเอาไว้แล้วเนาะทางจุดนี้ บุญช่วงเฮือเป็นการย่างเลาะตลาดนัดเนาะบุญช่วงเฮือก็ได้อ่า เขาจะจะโค้งจุดนี้อันนี้จะแม่นเป็นอาคารที่เพิ่นสร้างเป็นโรงแรมเนาะ ที่ติดกับแคมป์ของ บรรยากาศในตอนสวยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละทุกคนต่างจากบรรยากาศตอนยามค่ายแรงเนาะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แถวนี้ห้างค้าก็จะเต็มไปคือกันเนาะในแถวนี้ก็ได้ หาออกไปซื้อนั่นก็จะแม่นไปสีหอมแน่นั่นเนาะเป็นเซ็นเตอร์พอยต์สีหอม ฝากทางก้ำขวามือก็จะแม่นเป็นวัดอินแป้งเนาะถนนเส้นนี้ เป็นสี่แยกไฟแดงอินแปงนั่นเอง เดี๋ยวนับตั้งแต่บริเวณของวัดอินแปงนี่ไปจนฮอดวัดศรีเมืองเนาะทุกคนในจุดนี้ที่ข้าพเจ้าได้เกริ่นมาหลายๆคลิปวิดีโอแล้วเนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดให้เป็น ถนนสีเขียวเนาะเป็นถนนใช้สำหรับรถเมล์โดยเฉพาะเนาะเพิ่นก็จะมีการเปลี่ยนเส้นทาง อ่าบ่ให้รถอ่าทั่วไปมาแล่นเนาะในจุดนี้ก็จะไปแล่นอยู่เส้นอื่นนั่นเอง อันนี้จะเป็นโครงอ่าเกี่ยวกับโฉมหน้าใหม่เวียงจันทน์นะที่จะเกิดขึ้นในไวๆนี้เนาะสำหรับโครงการนี้แม่นเกิดขึ้นแท้เนาะอ่าเกิดขึ้นแท้แล้วก็จะเริ่มในการปฏิบัติก็คือท้ายปี สองพันยี่สิบสาม จนฮอด สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองเนาะในจุดนี้ นี่เนาะอ่านี่เนาะทุกคนที่ข้าพเจ้าว่าเป็นอีกหนึ่งถนนที่มีต้นไม้ใหญ่เวลาเราขี่รถเนาะว่าขับรถไกลไปไกลมาจะให้ความรู้สึกที่ว่าร่มเย็นถ้าว่าบ่มีต้นไม้อ่าเหล่านี้นี่เนาะจะเฮ็ดให้บรรยากาศในขอบเขตตัวเมืองนี่ร้อนอบอ้าวเลยได้เนาะแต่ว่ามันก็จะสร้างบรรยากาศอีกแบบหนึ่งในตัวเมืองให้เราเวลากายไปไกลมาแบบนี้สร้างความเย็นแล้วก็จะสร้างความสวยงามให้เราทั้งสองฟากเลยแต่เขาเจ้าก็เคยเห็นเป็นรูปเก่าอ่าที่เพิ่นได้ถ่ายเอาไว้แล้วก็ได้เผยแพร่อยู่เนาะแถวนี้แต่ก่อนเพิ่นก็เป็นเส้นทางเดิมอยู่แล้วเนาะสำหรับเส้นทางที่เขาเจ้าขับรถอยู่นี่อ่าเป็นเส้นทางเก่าเส้นทางเดิมอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็จะมาปรับปรุงมาเปลี่ยนแปลงได้แหละในตอนที่เพิ่นสร้างเส้นทางเส้นนี้เพิ่นมีการสำรวจเนาะไปเห็นสิ่งก่อสร้างอ่าอยู่ในแคมทางนี่นะทุกคนเห็นเป็นเอิ้นว่าเป็นกำแพงเนาะแล้วก็เห็นเป็นขอบเขตมีเป็นดินดินดินที่เพิ่นใช้ในการก่อสร้างอะเนาะมีอยู่เนาะเห็นรูปที่เพิ่นได้เอาลงอยู่เนาะข้าพเจ้าก็ได้เซฟเอาไว้อยู่จุดนี้ฝากทางด้านนี้ก็จะเป็นสถานทูตของประเทศอื่นๆเนาะแล้วถัดต่อมาก็จะแม่นเป็นหอคำฝั่งทางก้ำขวามือนี่เป็นทำเนียบประธานประเทศเนาะถัดต่อมาฝากทางก้ำขวามือก็จะแม่นเป็นวัดศรีสะเกษเนาะโอ้แขกมาหลายเนาะถ้าว่ามาเที่ยวนครหลวงนี่ก็นี่แหละเนาะวัดศรีสะเกษวัดธาตุหลวงประตูไซสี่ต่อมาก็จะเป็นหอพระแก้วนี่เนาะฝากทางกำด้านนี้นั่นเป็นหอพระแก้วเนาะกันก็มีทัวร์มันลงเนาะหลายคันเติบด้วยนี่มีสามคันเนาะนอกจากนั้นก็จะมีเป็นทัวร์รถตู้นำอีกเขตบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนของการท่องเที่ยวในตัวเมืองของเรานั่นเองโอเคมาฮอดจุดนี้เขาเจ้าว่าเย็นเย็นเนาะแล้วก็งามตาดีเนาะในขอบเขตนี้ถ้าว่าเบิดนครหลวงนี่เนาะเฮ็ดได้แบบนี้นะทุกคนอ่าอยู่แต่ละจุดแต่ละซอยเขาเจ้าว่าสวยงามหลายเนาะเป็นเป็นตัวเมืองสีเขียวกลมกลืนเนาะอยู่หัวเป็นการผสมผสานในรูปแบบธรรมชาติเนาะอยู่กันกับวิถีชีวิตของคนในตัวเมืองมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะมันก็จะโล่งๆแน่อาคารเก่าก็ยังมีให้เราได้เห็นอยู่เด้ทุกคนในตัวเมืองก็ได้เนาะเป็นแต่อาคารทรงลักษณะที่ผสมผสานเนาะของทางฝรั่ง ศูนย์ Honda ตัวนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะแต่แต่มันมีมาแต่เดิมแล้วเนาะแต่เก่าก็มีรูปอยู่เนาะเห็นคือกันอยู่อ่าเป็นรถตู้ที่เพิ่นข้ามมาแต่ทางฝั่งไทยเนาะอ่ากรุงเทพมหากรุงเทพมหานครเก้าสี่สามหกนั่นเองอันนี้จะแม่นเป็นหอหลักเมืองนี่เนาะทุกคนนี่หอหลักเมืองเวียงจันทน์นั่นเองฝากหอถัดต่อมาหอหลักเมืองก็จะแม่นเป็นวัดศรีเมืองนั่นเองวัดศรีวัดศรีอ่าศรีเมืองนี่เป็นวัดที่นักท่องเที่ยวอ่าโดยเฉพาะกับแม่นักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นมาเนาะมักมามักมานี่หลายกว่าเนาะมากราบไหว้สักการะบูชาวัดดังซะเนาะวัดดังของนครหลวงก็จะมีวัดเก่าก็คือมีวัดศรีเมืองวัดองค์ตื้อวัดอินแปงจังสีวัดมีไซเนาะถ้าว่าคันเว้าแล้ว
มีแค่มันตีกันตัว
ห้าสิบห้าสิบ